นวรัตน์ นวรัตน์เดินเล่นเหรอคะ นวรัตน์ นวรัตน์เดินเล่นเหรอคะ <laughs> เรียกหันมองด้วย นวรัตน์อยู่กับใคร พี่สมัย รัชนี พี่สมัยกับรัชนีนั่งอาบแดดกันนะคะ น้องขวัญตา น้องขวัญตา น้องขวัญตาเล่นแล้ว ขวัญตาเล่นกองทรายแล้ว เล่นกองทราย น้องขวัญตาสังเกตตัว ตัวเขาจะขาว ขาวกว่าตัวอื่นเนาะ ขวัญตา ออกมาเล่นกันแล้ว ออกมาเล่นกันแล้ว พี่สมัย พี่สมัย สมัยอยู่นี่ อาบแดดอยู่เหรอ สมัยอาบแดดอยู่เหรอ สีทองน้อย ทองน้อยมาซุ่มอะไรอยู่นี่ครับ สีทองน้อย รัชนี พี่สมัย ไพโรจน์ ไพโรจน์ทำอะไรครับ ไพโรจน์นั่งเล่นในนี้เหรอครับ ไพโรจน์นอนเล่นสบายใจเลย ไพโรจน์ ลิขิต ลิขิต พี่สมัย สีทองน้อย นวรัตน์ นวรัตน์ พี่สมัยเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ นวรัตน์ หาอะไรคะ นวรัตน์หาอะไรเอ่ย พี่สมัยหาอะไรกันนะฮะ หาอะไรกันในนี้ น้องราตรี ราตรีเล่นกองทรายเหรอ ราตรีอารมณ์ดีนะ <laughs> หกเขมรตีลังกาคนเดียว น้องราตรีอารมณ์ดี ถึงแม้ขาจะไม่สมบูรณ์ข้างหนึ่ง แต่เขาก็มีจินตนาการในการเล่นตามวัยของเขาได้อย่างดี เล่นสนุกสนานคนเดียว ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย เพราะในวัยของเขานี้มีเขาคนเดียวนี่แหละที่รอดชีวิตมาได้ เล่นเอง <laughs> จินตนาการเองครับ พี่ๆรุ่นใหญ่เขาก็ไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่ผสมสี ไม่ผสมสีก็มานั่งอาบแดดเหรอคะ นั่งอาบแดดเนาะ อากาศเย็นอากาศหนาว นั่งอาบแดดอุ่นดีครับ สีทองน้อย สีทองน้อยพาน้องราตรีเล่นด้วยนะ น้องราตรีเล่นด้วย เล่นด้วยกันดีๆนะ เล่นด้วยกันดีๆ รักกันเนาะ เราอยู่กันแค่นี้แหละ เราอยู่ด้วยกันแค่นี้แหละเนาะ เล่นด้วยกันดีๆครับ พี่สีทองน้อยเป็นผู้ชายเนาะ น้องราตรีก็เป็นผู้หญิง เล่นด้วยกันดีๆนะครับ เล่นด้วยกันดีๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ฝากภาพนี้ไว้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้ เห็นแมวเหมียวมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วยครับ วันไหนเห็นน้องเหมียวเขาป่วย เขาเจ็บ เขาไม่สบาย เราก็ทุกข์ เป็นห่วงเขา ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ FC ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียวด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ได้ร่วมสมทบเข้ากองทุนน้องๆแมวเพื่อชีวิตน้องๆแมว ทั้งอาหารการกิน ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ